อัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงกันดีกว่า เรื่องนี้เมื่อวานนี้ไปที่ศาลกันก่อนเลยนะฮะศาลแขวงพระนครใต้ครับ พี่ลูกหมีรัศมีนะ มาพร้อมกับทนายกุ้งทนายความนั่นแหละพี่
อืม อืม
ก็ยื่นฟ้องลูกหนี้คนดัง
ปรากฏว่างานนี้ในเรื่องราวของการฉ้อโกงเอยต่างๆนานาปรากฏตามข่าวก่อนหน้านี้นะมีลิลลี่เหงียนเดินทางมาให้กำลังใจด้วยทางนี้ทางนั้นอัปเดตดีกว่าว่าเรื่องนี้มันจะจบแล้วหรือยังหรือเรื่องราวดำเนินไปถึงไหนแล้วเชิญค่ะ
ถามครับ
ตั้งแต่เหตุเกิดเรื่องมาทางคู่กรณีลูกหนี้ไม่เคยที่จะไกล่เกลี่ยไม่เคยที่จะรับผิดชอบไม่เคยที่จะขอโทษ ปัดความผิดของตัวเองไปให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีการที่การกระทำความรู้สึกสำนึกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีตรงนั้นให้เราเห็นได้เลยอะค่ะคือความอดทนที่มันมีอยู่ในใจเนี่ยมันไม่รู้จะอดทนยังไงแล้วค่ะก็คือก็ต้องไปต่อค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือเงินของเราคืนมานะคะแล้วคำพูดกับการกระทำมันไม่ได้สอดคล้องกันเราก็ต้องให้ศาลท่านช่วยดำเนินการให้ค่ะคำพูดของลูกหนี้เองนะคะที่พูดบอกว่าตัวเองมีเงินนะคะแต่ว่าตัวเองไม่สะดวกที่จะใช้ซึ่งมันไม่สมควรนะคะเพราะว่าจำนวนเงินกับที่ลูกหนี้บอกท่านรวยมากเนาะรวยมากมีอะไรเยอะแยะแต่เงิน2 ล้านเนี่ยกับความเดือดร้อนของเราเนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับดินนะคะก็เราคิดว่าคือเรารับไม่ได้ค่ะกับการกระทำของเขากับคำพูดเขากับสิ่งที่ควรที่จะใช้หนี้มาแล้วก็ไม่ใช้แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเราฐานะปานกลางเนาะแต่เขาอะร่ำรวยมหาศาลแต่ทำไมทำร้ายคนฐานะปานกลางที่ทำมาหากินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งโทษของพรบเช็คเนี่ยไม่เกิน1ปี แต่ส่วนของฉ้อโกงเนี่ยโทษไม่เกิน3ปีคือโทษมันจะเพิ่มขึ้น คืออย่างนี้ค่ะไม่ใช่ดอกเบี้ยผิดกฎหมาย ซึ่งมันเป็นการครั้งแรกที่เอาเงินไปเนี่ยเขาบอกว่ามีธุรกิจเอาไปลงทุน แล้วก็จะให้ผลตอบแทนอัตราที่ผลกำไรสูง อาจจะเป็น 5% 10% 20% แล้วแต่ ซึ่งเป็นการเสนอผลตอบแทนที่สูงๆมันอาจจะเกินกว่าที่ดอกเบี้ยตามกฎหมายก็ได้ ซึ่งอันนั้นมันเป็นการที่ลูกหนี้เสนอมา เป็นการให้ผลตอบแทนการที่ลงทุน สิ่งที่ให้กำไรมาแล้วเท่าไหร่ก็แล้วแต่อาจจะมากกว่ากฎหมายที่กำหนดก็ไม่ผิดกฎหมาย
เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเราก็ตามข่าวไปเราไม่สามารถวิเคราะห์เองได้ว่ามันจะจบอย่างไรเนาะ
ครับ
มันเป็นถึงโรงถึงศาลแล้วนะพี่อาร์ม
ใช่แล้วเขาก็ออกมายืนยันนั่นแหละก็คือเนี่ยสัมภาษณ์กันที่ศาลนั่นแหละว่าเดินหน้าจะฟ้องลูกหนี้คนดังกันต่อไป เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็คงจะเห็นหน้าเราแล้วก็จะเล่าเรื่องข่าวนี้อีกเรื่อยๆ
ส่งใจให้เรื่องราวนี้จบลงด้วยดีทั้งสองฝั่ง มีคนกลางแล้วทุกอย่างน่าจะจบค่ะพี่อาร์ม ครับ
นะครับว่ากันไปตามศาลด้วย
จ้า
นะครับ